ดาผู้พันหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน วันนี้ถือโอกาส อันดีเนื่องในงานวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหามหาราชินี ทางโครงการสืบสานวัฒนธรรมไทย ได้จัดกิจกรรมวันแม่ขึ้น เพื่อให้ลูกๆได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวที ต่อแม่ผู้ให้กำเนิด บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นางดุสิดาคำรบวงศ์ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอนุบาลฉัตรเฉลิม กล่าวเปิดงานวันแม่ครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ได้มีความยินดีและขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาร่วมงานเนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาที่ได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครอง คณะครูและนักเรียน แสดงความปลื้มปีติและความจงรักภักดี ถวายพระพรชัยมงคลร่วมกันณบัดนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ปกครอง หันหน้าไปทางพระบรม สาธิสลักษณ์นะคะของ ธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในอภิลักขิตสมัยมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งใน 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยผู้ปกครอง คณะครู และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฉัตรเฉลิม ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขอเดชะอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากล พระบรมเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช สมเด็จพระบรมมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลประทานพรให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ ด้วยพระพลานามัยที่สมบูรณ์ ปราศจากโรคาพยันอันตรายต่างๆ มีพระพรรษายิ่งยืนนาน สถิตสถาพรในไอศูนย์ราชสมบัติ ทรงเป็นมิ่งขวัญที่พึ่งอันร่มเย็นแก่ปวงพสกนิกร ตราบชั่วกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ กลุ่นกลิ่นรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกคำทุกถ้อยร้อยดวงใจ เป็นมาลัยกราบแม่พร้อม น้อมบูชา ไลค์ไลค์
ว่าเขาก็อยู่ในห้อง บ๊ายบาย
ครูดาวอย่าบังค่ะ
เล่นเกมหุ่นยนต์ไทยมาก ไรอันเก่งไทยมากกว่า
You welcome, teacher ก่อน
You're welcome.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, teacher. Thank you. Thank you, teacher. คุณแม่ขาย
You're welcome.
Thank you. Thank you.
เพลงไหนคะ
One more time.
One more time.
ของผม
แล้วครูก้อยกักตัวไรอันไว้ก่อน กักตัวไรอันไว้ทำอะไรเอ่ย
กักตัว กักตัวอะไรอันไว้ก่อน
กักตัวไรอันไว้ก่อน เดี๋ยวเฉลยชันเข่าไปครับคนเก่งชันเข่าไปค่ะ
เพื่อนต้องกักตัวอะไรอันเอาไว้ กักไรอันเอาไว้ ไลอินไลโอ อายุ ไลโอ นู่นยูริว ยูริว ยูริว ว้ายเมื่อย เอาอันเดียว
ครูพลอยครับ
ครับ ชอบจัง อยากจะ เอาตัว
โอ้โห
ไม่ให้ถ่าย ว่าสดใสสะอาด น้ำจากอร่อยยังไม่สะอาดเท่าน้ำใจแม่ เพราะเป็น น้ำจากรักแท้ จากยอดดวงใจแม่ ที่มอบให้แก่ลูกยา น้ำทะเล ยังมีคลื่นมีลม น้ำใจแม่มันคง เชื่อจงอยู่ทุกเวลา น้ำฝน ยังตกในบางครา แต่น้ำใจมารดา มีให้ตลอดไป
ตาคุณแม่ส่งสายตาหวานหวาน
ไม่ ใส่กัน ยังไม่หวานซึ้ง เท่าน้ำมารดา จากเลือดในอก จากด้วยความที่หอมหวานอัน คุณจิรักบริสุทธิ์ สงสารแทนทุกครั้ง ช่วยเป็นมาลัยจากแม่พอจะบูชา
แม่รักคุณแม่น้องด้วยนะ กราบค่ะก้มลงกราบค่ะ ก้มลงกราบที่เท้าคุณแม่เลยค่ะ กราบที่เท้าคุณแม่เลย
เอามาให้มีดิลูกเร็ว เอามาให้มี ที่รักคะ
น้ำตา ไฟน้ำปืนไฟน้ำปืน ในความซึ้ง น้ำนมมารดา จากเลือดในอก อย่างด้วยความเสน่หา หล่อเลี้ยงลูกมา จงเจริญไว้ ยามน้ำเช้า ยามต้องแสงตะวัน ยูริ สีรุ้งราง แต่ไม่นาน น้ำเราเลี้ยงดวงใจ ที่แลดวงใจ ใน ยังต้องแสงตะวัน ช่างงามเกินฉัน มีสีรุ้งราง แต่ไม่นานถ้าน้ำเราเลี้ยงดวงใจ ที่แลดวงใจ แล้วอาจถึง ไป ทั่ว โลก แต่ไม่อาจ ฟังมันนา ถึงพระคุณมารดา แต่ไม่อาจ ทำพันนา ถึงพระคุณมารดา
ประมาณนี้ เด็กๆกราบลงไปที่เท้าคุณแม่เลยลูกขาเท้าสองข้างนี้นะคะนำพาเด็กๆมารับความรู้นะคะ เลี้ยงเด็กๆจนเจริญเติบโตนะคะ ดูแลเด็กๆเวลา
เด็กๆคะ เด็กๆคะ ไกล
เด็กๆคะ
เราจะถ่ายรูป
คุณกินรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แห่งทุกคำทุกถ้อยร้อยจากใจ แ
คุณแม่ซาบซึ้งด้วย
น้องบูชาน้องบูชา
เสียงลูกที่รักก้องเข้าไปในหูคุณแม่เลยใช่ไหมคะ
น้องบูชา
เด็กๆคะต่อจากนี้นะคะ ครูก้อยจะเริ่มจากเบอร์หนึ่งเลย ครูก้อยจะเริ่มจากเบอร์หนึ่งเลยเด็กๆน่ารักตั้งใจฟังเพื่อนเพื่อนมีความในใจจะบอกคุณแม่ค่ะและเราจะเริ่มจากน้องนักเรียนน้อง
ไม่เขินไม่เขินบอกแม่
ปันปัน
วันแม่นั่งดีๆดีนั่งดี
ปันปันปันอะไร
เด็กๆคะเด็กๆคะ ตั้งใจฟังปัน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 จะแสดงความกล้าหาญบอกรักคุณแม่
ชอบดื้อเล่นไอแพด
ปันเชิญคะ มีบางคนเขินค่ะบางคนเขินใช่ไหมคะ
ไลอัน
เขาเป็นยังไงทำยังไงดีคะ
ไลอันชอบแอบ
เขินใช่ไหมคะเปลี่ยนจากพูดเป็นอะไรก็ได้ เป็นการแสดงท่าทางความรักได้ใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะปันปันเชิญค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะบอกความในใจ กอดคุณแม่เลย
บางทีไลอันอาจจะเล่น
อาการที่เราเห็นนี่คืออาการที่รักแม่มากที่สุดในโลกเลย นี่ไงเห็นไหมเขากอดด้วยซบตักด้วย ปรบมือให้ปันปัน ต่อไป
Number two พร้อม Are you ready?
Yes, I am.
อ่ะเพื่อนฟังค่ะ ปอมจะบอกความในใจ
วาดรูปอะไรอ่ะ
รักแม่นะจุ๊บหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฟังก่อนค่ะสบตาปิ๊งปิ๊งหันมา
จุ๊บแม่ด้วย ลืมจุ๊บหรือเปล่า ดาวแม่ด้วยดาวแม่สาม
เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะครูก้อยจะเปิดเผยเซอร์ไพรส์หนึ่งอย่าง ฟังให้ดีนะ เดี๋ยว เราจะมีเกมเล่นด้วย
ถึงคิวเราแล้ว
เด็กๆคะฟังเงียบๆกันนะคะพี่แพรจะบอกอะไรไม่รู้ว่าอะไรนะคะ
ไม่ต้องมานี่ ฟอร์ม มานี่
อ๋อหนูโตแล้วคุณแม่ไม่อุ้มแต่น้องก็ไม่โวยวาย ไปแล้วกัน ไลอัน ต่อไปคุณแม่น้องไลอันค่ะ
ไลอันมาเร็วนะ
คุณแม่คะ
ฟังมามีรักไลอันที่สุดเลยนะแม่ไลอันจะซน
คุณแม่จะบอกความลับ
นะแต่รู้มามีก็รักและไลอันก็รักมีมากที่สุดเลยใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
ไลอันก็ทำให้เราขำอีกแล้วค่ะขอบคุณไลอันค่ะ เขาบอกไม่ใช่แต่เขายิ้มหวานเลยดูหน้าเขาสิ
เขิน
ต่อไปน้องรวงข้าวค่ะ
มานี่แล้ว
Really, it's like I'm practicing something great in my future. In time, when time comes, when maybe I'll be having my baby, it will be very easy for me to take care of the students or to take care of my baby. So, parents, thank you very much for the cooperation. I feel so great. I'm happy to see you. Thanks for your hard working. Thanks for the care of <coughs> care, <coughs> sorry, <coughs> caring of the students. They are indeed, indeed lovely. They are so good and they like studying. So thank you very much. Enjoy our class. <laughs> Enjoy our EP class. That's it. Thank you very much.
เข้าไปเลยลูก ใช่ลูกเขาหรือเปล่านะ คุณแม่ต้องหาเราเจอไหมแต่มี ข้อตกลงอย่างหนึ่งเด็กๆต้องเงียบเลย ต้องเงียบเลยค่ะ ไม่มีเสียงค่ะ ไม่ได้เสียงไม่ได้เสียงอย่าเพิ่งเปิดค่ะอย่าเพิ่งเปิด อย่าบอกความลับเรามีความลับค่ะ เลิกเล่นเลย รอบที่สองค่ะรอบที่สองนี่รอบนี้เอาจริงแล้วค่ะ
เฮ้ยอันนี้เอาจริงแล้วเหรอเนี่ย
รอบนี้ของจริงแล้วค่ะ ดูซิคุณแม่จะจำเราได้ไหม คุณย่าจะจำเราได้ไหม รอบนี้ของจริงแล้วค่ะ เชิญค่ะ
โอ้ยทำไม ตัวหลงนี่
ใครมั่นใจเปิดผ้าขึ้นมาเลยค่ะใครมั่นใจ ใช่ไหมคะ มี เด็กๆคะมีรางวัลด้วยครูก้อยมีรางวัล
อยากเอาของเล่นรถ
รางวัลครูก้อย เด็กๆคะเด็กๆแบมือค่ะ แบมือค่ะเมื่อกี้เราล้างมือแล้วแบมือไว้ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ
แป้งนี่ไม่ใช่ของรางวัล
อย่าเพิ่งทำอะไรออกมายืนนิ่งๆค่ะ ออกมายืนนิ่งๆก่อน อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งยืนนิ่งๆก่อน เรามีรางวัลด้วย แม่ด้วยค่ะ แม่ด้วยค่ะ คุณยายค่ะ เปิดได้ค่ะเปิดได้เลยค่ะ เอาละคุณแม่ทายถูกไหมคะ เห็นไหมคุณแม่รักหนูมากเลยขนาดคุณแม่ปิดตาคุณแม่ยังจำหนูได้เลยเด็กๆสองมือถูแป้งค่ะคุณแม่สองมือถูแป้ง เสร็จแล้วทาแป้งให้กันค่ะ ทาแป้งให้กันเลย น่ารักจังเลย เห็นไหมคะเด็กๆดูแลด้วย
ไม่ได้
เสร็จแล้วฝั่งนี้กอดกันไว้ให้กำลังใจฝั่งนี้กอดกันไว้ให้กำลังใจ เรามาลุ้น ปิดอะไรคะ ปิดอะไรคะ ขา พี่บี้คะ เราจะเริ่มแล้วเราจะเริ่มแล้ว
ว้าย
เอานะคะ รอบแรกสาธิต เด็กๆ ไม่บอกเพื่อนนะ รอบแรกสาธิตคุณแม่อย่าเพิ่งมั่นใจยังไม่เปิดผ้านะคะรอบแรกยังไม่เปิดผ้า เชิญค่ะ ยังไม่เปิดผ้านะคะรอบแรก1 2 3 4 5ออกมาค่ะออกมาก่อนออกมาก่อน ต่อไป รอบที่สองเอาจริงค่ะ รอบที่สองเอาจริงแล้ว
ตั้งตัวไม่ได้เลย ไม่ใช่
ปิดค่ะ บุญบุญบุญ รอบที่สองเตรียมตัว
ตัวไป
ปิดปิด รอบที่สองคุณแม่อย่าเพิ่งมั่นใจนะอย่าเพิ่งมั่นใจค่ะ
คนนี้
อ่ะอย่าเพิ่งเปิดค่ะรอบนี้อย่าเพิ่งเปิดถอยออกมาค่ะถอยออกมา แล้วค่ะของจริงแล้วค่ะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครูก้อยอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ
เร็ว เยอะ จ้ะ
หนึ่งสองสาม ถ้ามั่นใจแล้วเปิดผ้าเลยค่ะ
โอเค
มีรางวัลมาอีกแล้วค่ะ ไก่คะไก่ อย่าเพิ่งนะคะถอยออกมาก่อนค่ะถอยออกมาก่อนค่ะ
เมย์จะเอา เยอะๆ ไม่ได้
ไม่เมื่อกี้ไม่แกล้งหมามา ใครมาแกล้งหมามา
แบมือ
แบมือ
ไปหนูสิ
รอบนี้ครูก้อยยังไม่ได้ให้ทำอะไรนะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะแบมือไว้ก่อน อยู่ที่หนูไปหาคุณแม่ค่ะ
อยากได้แต้มเยอะๆเลยนะ
ได้ค่ะ
แม่อยากได้เยอะ1,000เลยเยอะ เยอะ เยอะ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 
เยอะๆครับมากๆครับ เอาละ
ถูก่อนถูก่อนถู
สองมือค่ะ สองฝั่งนี้ค่ะสองมือถูแป้งไว้ก่อนถูแป้งไว้ก่อน
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เสร็จแล้วไขว้มือแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน
แมน
คุณแม่ค่ะ แม่ค่ะให้คุณแม่
เจมา
เป็นอุลตร้าแมนเลย ทาแป้งกับแม่ยังคะ
เจ
นกหวีดเป็นของส่วนตัวเราไม่ใช้ร่วมกับนกหวีดนะคะ
มานี่เร็ว
เด็กๆคะคุณแม่คะเราสนุกสนาน